อย่าปากเดี๋ยวขอลอง15วิเด้อพี่หนึ่งสองสาม
เชิญชวนหน่อยค่ะ
ไหลสดตรงนี้
ไลฟ์สดค่ะพี่ต่ายขอไลฟ์สดนิดนึงค่ะ
เอ้า โอ้ ยไม่สดแล้วนะ ผู้ใดเบิ่งแน่
น่ารักจัง
ตะกี้ไม่ได้ดูแหละ อยู่ตรงนี้
ตอนนี้อยู่ ศรีสงครามนะคะ นครพนมนะคะ มางานเทศกาลปลาลุ่มน้ำสงครามคืนนี้เฮาสิขึ้นเวที 3 ทุ่มครึ่งค่ะพี่น้องพี่น้องทั้ง ศรีสงครามนะคะแล้วก็บ้านใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงผู้ใดมาได้ตอนนี้เดินทางมาเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าทางงานของเพิ่นอุ้ยผู้ใดที่มาฮอดตอนนี้กำลังเที่ยวงานกันสนุกสนานเลยค่ะซึ่งตอนนี้ต่ายเองกะหน้าผมแล้วเรียบร้อยนะคะทีมงานกะ
สวยเป๊ะ
เตรียมตัวแล้วเรียบร้อยเดี๋ยว
พี่เจี๊ยบจะว่าไปอย่าท้ายร่วม
อีกจักหน่อยก็กินข้าวเดี๋ยวว่อมส่งว่อมเสียงเดี๋ยวเขาสิไปพ้อกันหน้าเวทีคอนเสิร์ตค่ะมากันหลายๆค่ะพี่น้อง
โอเคค่ะ
อะไรวะ
ชอบความดุกดิก